ลงไปเลย ฟรี
Yeah. Voilà. Voilà.
คังคูไบ You know คังคูไบ
No. What is it?
อ่าสามร้อยสามร้อยบาท คังคูไบสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทเห็นไหมฮะ มันยืนท่าแบบไหนฮะแบบนี้เนาะคังคูไบหนึ่งสองสามสวัสดีค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
C R.
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับพี่น้องชา
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋าวันนี้นะคะพาทุกคนมาดื่มกาแฟ After that we will go to shopping but not big shopping เพราะว่าอยากกินหนึ่งไก่ I want ไก่นะคะ จะไปช้อปปิ้งอยู่ Intermarché It's not far from here like a five minutes อะ
Yes.
five or ten minutes นะคะ How are you today?
Good.
Little bit tired นะ
Yeah, because I slept.
อืมเพิ่งตื่นนอน Normally You are the one really serious about the food.
Yes. I had, uh, as I told you, bad food with my uh, debut.
อืม บอกพาป้าเพิ่นบอกว่าที่เพิ่นอ้วนขึ้นนะเพราะว่าเพิ่นกินอาหาร factory food
Mhm.
bread cake คู่มื้อแต่ตอนนี้ประเทศฝรั่งเศสนะคะเขาจะเปิดแล้วเนาะคือคือสามารถไปนั่งร้านอาหารได้ไปนั่งในบาร์ใน coffee ได้ทำไมน้องไอไม่ใส่แมสตอนนี้ประเทศฝรั่งเศสเขาไม่ได้ใส่แมสกันเลยกันแล้วเด้อจ้ะจะมีใส่ก็ตรงสนามบินแค่นั้นเนาะจ้ะเนาะแต่ชีวิตทั่วไปประเทศฝรั่งเศสไม่ได้ใส่แมสแล้วนะคะไปติดก็ติดไปติดก็รักษา วันนี้ทาปากสีแดงโทนนี้นะคะ คุณแม่เพิ่นถามว่าอาใช้ลิปของอะไรคุณแม่รัชนีนะคะเขา Maybelline จ้ะเบอร์อะไรไอ้บ่รู้ว่าเบอร์ใดเพราะว่าไอ้มีลิปเป็นสิบสิบแท่งอ่ะ อืมก็เลยบ่รู้ว่าเบอร์ใด ซื้อทุกเบอร์สองร้อยเก้าสิบเก้าหรือสองร้อยห้าสิบเก้านี่แหละ ตัวนี้เห็นนะเป็นลิป matte นะคะ อย่างนี้มันจะเป็นเราก็ทาตามทรงปากของเฮาเนาะ เพราะว่าอายเป็นปากที่มีทรงอยู่จังหน่อยนะ ไปค่ะ ที่ค่อยบอกพูดว่า เอ่อ มาดามต่างประเทศนั่นอย่าคบหลาย เออ อย่าคบหลาย อย่ามีหมู่หลาย มีหมู่น้อยๆเอา มาสิปวดหัว เอ้ยเบิ่งกับมาเม่นไอว่า พี่มีเพื่อนไปสิบยี่สิบคนยังไม่เห็น เอ่อ มีปัญหาเลยละว่านะกะแล้วก็โชคดีไปเนาะก็แค่ว่านะโดยพื้นฐานนะมีหมู่ก็จำเป็นต้องหลายก็สำคัญเนาะเฮาอยู่บ้านเฮาอาจจะมีหมู่หลายก็ได้ แต่มาอยู่ต่างประเทศมีแค่เพื่อนเพื่อนคนนึงเพื่อนที่สามารถปรึกษาได้ สามารถกินข้าวได้ สามารถไปนั่นไปนี่ได้ก็พอยาย ประมาณนี้เนาะที่คำเว่าของอายนะอายบ่ได้แบบว่าบ่ให้มีหมู่ยายจะตีความให้แตกก่อนที่สิเว้าค่อยนะเจ้าไม่น่ารักบ่หอมแก้มเด้อเออ คือจะตีความบ่ถึกจะบอกว่าค่อยนะบ่ให้คบหมู่พวกอยู่ในต่างประเทศว่าเขาจะใส่หน้ากากหากันบ่แม่นแนวห้านก็คบได้อยู่โอ้คันหัวเว้าแล้วก็ได้คบได้อยู่อยู่ต่างประเทศนะแต่ว่าอย่าไปคบหลายคนประมาณสำคัญเนาะแต่ถ้าสมมติว่าการที่แบบว่าบางคนเขาเจ้าสิไปเฮ็ดงานเขาเจ้าก็มีหมู่หลายมีหลายคนก็คบไป แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วก็คือโตอายเนาะอายบ่เป็นคนไม่มีหมู่ไงอายก็แค่เว้าให้ฟังยายไปไปซื้อของน้ำค่อยปะยี่สิบห้าองศานะคะ บรรยากาศกำลังดีเลย ถ้าเมื่อเช้านี้บรรยากาศเป็นแบบนี้เนี่ยไอได้ไปซอดแล้วแต่เมื่อเช้านี้บรรยากาศออกหนาวๆคือฝนสิตกเนี่ยละไอก็เลยบ่กล้าไปย่านหนาว หนาวในอินเตอร์มาเชนะคะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆ อยู่ใกล้บ้านไอเนาะ จากบ้านมานี่ก็ประมาณห้านาทีนะคะ ถ้าบ้านเฮาแบบว่ามีรถเข็นแล้วจอดไว้นี่นะ คือบ่มีพนักงานเก็บรถเข็นเลย เนาะแต่ว่าบ้านเฮาแบบถิ่มทั่วทีป อันนี้เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตเล็กๆนะคะ ซื้อสมุด Starting to write again. อึ๊บไป
Mm.
Just one? Can take two. เป็นมะม่วง มะม่วงมาจากไหนอะบาสเปน Where is from?
Mango from Peru.
เปรูเหรอ
Mm.
มะม่วงเปรู ไป
Oh,
Prune. Yes, but cherry.
oh my God.
No, no, it's not looking good.
No, uh,
หลายสายพันธุ์ แอปเปิลสีสีเหลือง อืม หน่อไม้ฝรั่ง How much per kilo here? บรอกโคลี อันนี้เป็นดอกบัว อาร์ติโชก มะเขือเทศ Radish สวยมากเลย อ้ายสิเว้าหยังให้ฟัง อันนี้เป็นที่อ้ายเอาเมือหั้นเด้อ ที่มาปลูกอยู่เรือน อันนี้แหละจ้ะ แก่นตะวันฝรั่งเศสเนาะ ที่อยู่หน้าเรือนอ้ายแล้วอ้ายลกออกนะ ตัวนี้แหละ ขายอยู่ที่ สองจุดห้า ยูโรเนาะ มันจะมีรสชาติหวาน แต่ไปปลูกอยู่บ้านไม่ค่อยหวานเนาะ งงไหม Champignon de Paris. Take small one. Three, four, five.
Which one? Here?
อืม ที่ไอเก็บมา นี่เห็นบ่นี่มันสิคือกับกกอันนี้นะ fenouil เนี่ย นี่ fenouil ภาษาฝรั่งเศส ภาษาอังกฤษ fennel เนาะเห็นบ่นี่ พาสลีย์ไอสิซื้อมาปลูก
Ciboulette.
ไป
Yeah, it's not good. I had I had that few times when I was alone.
You want spring roll?
Yeah,
น้ำน้ำ
yeah.
น้ำ
They are very fat. Huh?
อืม ซื้อไก่เอาไปนึ่ง
Poulet from Brittany.
เนี่ยนี่
Hmm?
คือจะกินนึ่งน่องไก่ไหม
Uh, what do you prefer, orange juice or the the one?
I don't know, I don't drink so much. ไส้กรอกนี้อร่อยมากนะคะ มินิซาซิซอง โคซอง เนาะ For make me slimmer. เหมือนเป็นคนดี
This one are very, very fresh.
From Brittany เหรอ
Yeah. Mashed potato.
อ่ะแค่อยากมาซื้อแค่ไก่ อยากมาซื้อแค่ไก่ แต่ถ้าไอได้มานี่ มันเป็นไปบ่ได้เดี๋ยวไอสิปลูกอันนี้ลงดินมาหอดเนาะ How much is
You do that can a lot of money.
fourteen and this?
Three twenty. Tu veux?
Oui.
Bon, allez.
โอเค ฟักแมวนะเนี่ย อันนั้นเสาวรสอันนั้นเป็นอินทผลัมหมักแตงโม เมลอนปะ go home เมื่อเราเด้อพี่น้องเด้อพอแล้วจ้ะ Sexy. Before I like something.
Yeah, yeah, yes.
ไก่ เสร็จแล้วนะคะ มาอาจจะเครื่องกับหลายดอก สี่สิบเก้ายูโรมันนี้พันกว่าบาท ก็ได้ของเยอะอยู่ รถเข็นมันพิการ ลุก
Two at the same time, you are very strong, huh? These farmers, huh? They are strong, huh?
เดี๋ยวอาซีเอาอันนี้ไปปลูกอยู่บ้านนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนจ๋าวันนี้นะคะ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปโซเฟอร์ เดี๋ยวอาจจะพา ทุกคนปลูกสะระแหน่เนาะ สะระแหน่ สะระแหน่ อือเหลืองแล้ว เขาปลูกไว้แบบนี้เพราะว่าถ้าสมมติว่าเขาอยากเฮ็ดกินแบบนี้เขาก็ เอามา เฮ็ดกินแบบสะดวกสบาย อันนี้นะไอเอามาแต่ตัวพุ่น หนึ่งจุดเก้ายูโร จากบาท เจ็ดสิบบาทปลูกไว้เห็นไหมนี่ ลงไปเลย มันมีจะใบ แมงลักไหมอยากเอาลงดินไว้อะนะ นี่ รอบหน้าก็ไปซื้อ อย่างหนึ่งเอาไว้ตรงนี้ นี่โหระพา อันนี้ก็จะเป็น <laughs> หอมน้อยๆนะไหม เขาจะเอิ้นหยังดอก อือหือหากหลายขนาดเลย บ่ต้องรดน้ำรอบนี้นะดินไอสุ่มอยู่แล้ว หอมน้อยจักเขาเจ้าเอิ้นหยัง โหระพา สะระแหน่ ไปก่อนเด้อยายเด้อไปอีหลีเด้อบัดนี้บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ